มีของจริงๆค่ะ พระเอกน้องใหม่ป้ายแดงหนุ่มกองทัพพีคโชว์ skill รอบด้านจับปากกาแต่งเนื้อเพลงพร้อมทำนอง เข้าห้องอัด Chandelier Music ส่งเสียงซึ้งๆ ร้องเพลง Promise You ประกอบละคร Dare to Love ให้รักพิพากษา แล้วยังโชว์เดี่ยวเป็นพระเอก MV ถ่ายทอดอารมณ์รักให้ได้ฟินกัน กับเสียงร้องนุ่มๆ ที่ผ่านประสบการณ์การเป็นศิลปินเดี่ยวมาแล้ว โดยเอาใจแฟนๆอินเตอร์แต่งเนื้อร้องออกมาถึง 3 ภาษา ทั้งไทย อังกฤษ และเกาหลี งานนี้ผู้จัดพี่ต้นณัฐวุฒิยังให้ 10 10 10 โดยตัว MV ที่กำลังมาแรงตอนนี้ ยังได้ช่างภาพชื่อดังพี่วินภูริศมารังสรรค์ความละมุนของหนุ่มพีคให้ขับออร่าเปล่งประกายทะลุจอเข้าไปอีกค่ะ
อยากจะบอกรักเพียงเธอ จะฝันเพียงเธอ ให้ฉันทำได้ไหม อยากจะบอกเธอในวันที่ฝนโปรยปรายว่ามีฉันอยู่ตรงนี้
งานนี้ยังมีอีกหนึ่งเพลงที่ทุกคนจะได้ฟังหลังละครออกอากาศ กับเพลงทุกนาที เพลงรักความหมายซึ้งที่หนุ่มพีคแอบกระซิบให้ฟินกันว่า เป็นเพลงที่มีความหมายมาก เพราะชื่อเพลงได้แรงบันดาลใจมาจากนางเอกเบลล่าด้วยล่ะค่ะ ว้าวว้าว
เพลงทุกนาทีพี่บอลอตั้งชื่อให้เองครับผม พี่ให้ทุกคนฟังแล้วทุกคนแบบ feedback ดีมาก พี่ก็รู้สึกชื่นใจ เพราะว่าทุกคนบอกว่าเพราะมาก บางทีแบบเราแต่งเพลงขึ้นมาแล้วเหมือนมันเหมือนเป็นลูกเราอะไรเงี้ยฮะแล้วทุกคนชื่นชมเพลงก็รู้สึกดีใจชื่นใจ ก็ขอให้ทุกคนเอาใจช่วยแล้วก็ฟังเพลงนี้กันเยอะๆนะครับ
แฟนๆ หน้าจอเตรียมฟินทั้งเพลงทั้งละครกับความรักสุดโรแมนติกของคู่พระนางกองทัพพีคและเบลล่ารานีใน Dare to Love ให้รักพิพากษา 8 กรกฎาคมนี้ค่ะ